ทางด้านของกรมอนามัยห่วงสุขภาพของผู้สูงวัยนะคะ ว่าในช่วงนี้เนี่ยช่วงฤดูฝนอาจจะลื่นล้มเนื่องจากพื้นลื่นถนนลื่นได้นะคะ เสี่ยงอันตรายให้แนะให้มีการเช็ค 4 จุดภายในบ้าน เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงวัยค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะคะ ท่านบอกว่าหากมีการหกล้มเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยในผู้สูงอายุ ส่งผลให้ผู้สูงอายุนั้นบาดเจ็บทุพพลภาพ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิต กรมอนามัยเองจึงขอให้ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่ภายในบ้านนั้น ควรจัดสภาพแวดล้อมรอบตัวผู้สูงอายุให้สะอาดปลอดภัย แล้วก็เอื้อต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุด้วย รวมทั้งให้มีการตรวจสอบ 4 จุดสำคัญภายในบ้านนะคะ อย่างเช่น อย่างแรกเลยพื้นบ้าน พื้นที่บ้านที่ลื่นเนี่ยสาเหตุเพราะว่าน้ำเปียกยิ่งเป็นบ้านเป็นปูนนะคุณ
ครับ
เหยียบน้ำเข้าไปนี่
อืม
ภาษาเหนือเขาเรียกพะเลิดเหรอแต่บ้านเราเขาเรียกว่าพื้นมันลื่นนะคะหรือพื้นมันวาวเป็นอุบัติเหตุส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุ
อ่า ครับ
ควรเลือกพื้นที่กระเบื้องเรียบที่ไม่ลื่น ไม่มันวาว ให้เป็น พื้นที่มีความหนืดนะคะ พื้นที่ห้องครัวค่ะ ห้องครัวเนี่ยเป็นบริเวณบ้านที่ผู้สูงอายุนั้นจะเข้าไปบ่อยมากๆ ควรหมั่นทำความสะอาดคราบมันบนพื้นบริเวณกระเบื้องเนี่ยนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ที่สำคัญควรเก็บของมีคมให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วย
3ครับผมในเรื่องของบันไดเขาบอกว่าหากห้องนอนของผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ที่ชั้น2นะคุณผู้ชมหรือว่าต้องเดินขึ้นลงบันไดอยู่ตลอดเวลาบันไดควรติดยางกันลื่นที่ขอบบันไดเพื่อกันลื่นนะครับปิดมุมแหลมคมต่างๆเลยของบันไดมีราวจับบันไดทุกขั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมสำคัญมากๆคือการเพิ่มแสงสว่างนะครับบริเวณบันไดหรือว่าพื้นต่างระดับให้สามารถมองเห็นได้ชัดนะฮะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะเรื่องของบันไดเนี่ยผู้สูงอายุยิ่งเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในต่างอำเภอเนี่ยเขาจะชอบทำบ้านที่มีใต้ถุน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ จริง
แล้วก็มีบันไดไม้คุณผู้ชมและไม้เนี่ยเขามักจะชอบขัดมัน
อ่า
ใช้เทียนบ้างใช้น้ำยาอะไรต่างๆนานา
มีความคิดว่าบ้านเนี่ยจะต้องแบบดูเงาดูสะอาดตลอดนะ
เงาตลอด แล้วกว่าจะเดินขึ้นนี่โอ้โหก็น่ากังวลนะฮะสำหรับลูกหลานนะคุณผู้ชมลองปรับเปลี่ยนกันดูว่าปัจจุบันแล้วเราเห็นว่าผู้สูงอายุของเราก็มีอายุเยอะนะฮะเราก็ต้องการในเรื่องของความปลอดภัยก็ช่วยกันปรับเปลี่ยนกันดูนะครับอีกหนึ่งเรื่องคือห้องน้ำอันนี้สำคัญที่สุดคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยมาก
เขาบอกว่าควรเลือกพื้นกระเบื้องที่ไม่ลื่นหรือว่าแบ่งโซนห้องน้ำเป็น2โซนนะครับนั่นก็คือโซนเปียกและก็โซนแห้งคือทำยังไงในส่วนของการอาบน้ำเนี่ยเรียกว่าโซนเปียกแน่นอนคุณผู้ชมคือฝักบัวฝักบัวหรือว่า
ค่ะ อ่า
ผู้สูงอายุจะชอบตักน้ำในกระถางนี่แหละอาบน้ำโดยขัน
ค่ะ ใช่
อันเนี้ยแยกโซนไว้เลยอยู่มุมใดมุมหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบมีเขาเรียกว่าคล้ายๆธรณีประตูขึ้นมากั้นเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้ามาในโซนแห้ง
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยคือฝากคุณผู้ชมกันไว้นะครับเขาบอกว่าโดยทำพื้นเนี่ยให้เรียบเสมอกันไม่มีต่างระดับแล้วก็ประตูห้องน้ำเนี่ยควรเป็นแบบเลื่อนง่ายนะครับต่อการเปิดปิดแล้วก็ควรติดราวจับเอาไว้ในห้องน้ำเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเอาไว้พยุงเดินจะได้ไม่เกิดการหกล้มด้วย
ให้ต่างระดับกัน ดิฉัน